Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
NEFFEX PRO.
โอเคครับผมหลังจากได้ชม preview ตัวอย่างรถ Lamborghini Reventon ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาโหลดมอดตัวนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยก็เข้าไปที่ตัวมอดรถตัวนี้ครับ ก็จะเป็น Lamborghini Reventon นะครับ ก็จะเป็นแบบ Add-on นะครับ แล้วก็ Replace นะครับผม ก็ให้ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ลองดาวน์โหลดสักครู่นะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดตำแหน่งที่ตั้งไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อ่า นี่ครับจะได้มาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสร้างโฟลเดอร์แยกไว้ก่อน จากนั้นนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ อ่า ไฟล์จะเป็นแฟ้ม WinRAR นะครับ ผมก็ให้ทำการแตกไฟล์ลงในโฟลเดอร์ได้เลยครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอลบไฟล์ WinRAR ทิ้งไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ Lamborghini ครับผม อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปอีก สังเกตนะครับ จะมีแบบ Add-on แล้วก็ Replace นะครับผม แต่เราจะลงแบบ Add-on นะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่า นี่นะครับผมเขาจะมี อ่า ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่า จากนั้นนะครับ ก็จะเด้งมาหน้าที่เขาได้ทิ้งไว้ให้เรา อ่า ก็จะเป็นหน้านี้นะครับผม ก็ให้ทำการดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ จะเด้งมาที่หน้าต่าง Mega นะครับผม ก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ไปครับอีกทีหนึ่ง ไฟล์จะมีขนาด ห้าสิบห้าจุดแปด เมกนะครับผม ก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โอเคครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทาง โปรแกรมเนี่ยจะทำการดาวน์โหลดไฟล์มาอีกไฟล์หนึ่งครับ ก็ให้ทำการเปิดที่ตั้งไฟล์ได้เลยครับ เราจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเนี่ยนำไฟล์นี้เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ เราจะได้ตัวใหม่มานะครับผมก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอลบตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ นี่เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Mega นะครับ อ่าโอเคครับผมก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับลงเลย อ่าดับเบิลคลิกเข้าไปครับ โอเคครับผมเราก็จะได้มาเป็นไฟล์ แบบนี้นะครับผมก็ให้ทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ครับ อ่าเราจะเจอคำว่า ดี แอล ซี ดอท อาร์ พี เอฟ นะครับ ก็ให้ทำการเปิดแฟ้ม open iv ขึ้นมาครับ อ่าจากนั้นกด Windows ครับ รอโปรแกรมมันกำลังทำงานนะครับผมรอมันสักครู่ จากนั้นนะครับให้ดับเบิลคลิกเข้ามาที่ไฟล์ instruction นะครับผม ก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการบอกรายละเอียดนะครับผมว่าเราจะต้องนำไฟล์เนี่ยไปไว้ที่ไหน ก็ ให้เรานะครับเลื่อนมาเจอ ไฟล์ที่ชื่อว่าไอคำที่ชื่อว่า first นะครับผมอันดับแรกนะครับให้ ทำการนะครับก๊อปนะครับก๊อปคำว่า Reventon ตรงนี้ครับผมก๊อปเลย copy จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับ นำชื่อของ Reventon นะครับมาแทนคำว่าไฟล์ตรงนี้ครับโดยการคลิกขวาครับแล้วกดเปลี่ยนชื่อครับแต่ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นคำว่า rename นะครับผม อ่าแล้วทำการกดวางไปเลยครับอ่า เท่านี้ครับก็จะ สามารถนำไฟล์ Reventon ตรงนี้ไปใส่ใน ดี แอล ซี Pack ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำ Reventon ไปใส่ใน ดี แอล ซี Pack ก่อนนะครับ อ่า มาที่ มอด ครับ อัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack ครับ อ่า จากนั้นนะครับให้ลากไฟล์ Reventon นะครับ เข้ามาใส่ให้เรียบร้อยครับ อ่า ก่อนลงทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเปิด Edit Mode นะครับผม ผมขออภัยด้วยเมื่อกี้ไม่ได้เปิด อ่า ลากมาใส่ใน ดี แอล ซี Pack ให้เรียบร้อยครับ อ่า โอเคครับ ผมก็ได้ทำการลากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เมื่อเพื่อนๆลากมาแล้วนะครับ ไฟล์มันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ลงไว้แล้วเนี่ยจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับผม Reventon จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนนะครับ back กลับมาที่ GTA V อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากหน้าแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ทำการไปที่ mod เหมือนเดิมครับ อัปเดต อัปเดต .rpf ครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ common ครับ common ตรงนี้ แล้วเข้าไปที่ data ครับ อ่า เลื่อนลงมาครับผม จะเจอคำว่า ดี แอล ซี list ตัวนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตัวมันจะเป็นตัวอักษรตัวเล็กครับ อาจจะบางคนอาจจะสังเกตไม่เห็น ดี แอล ซี list dot เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวาครับ แล้วกด edit อ่า จากนั้นนะครับ เราก็มาที่แฟ้มที่เราโหลดเมื่อสักครู่นี้ครับ เปิดไฟล์ instruction ขึ้นมา อ่า เลื่อนลงมาครับ อ่า ให้ทุกคนนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ add add line above pad นะครับ ก็คือให้นำเจ้าเนี่ยไปไว้ด้านบนแพดตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการ copy เลยครับ อ่า นี่นะครับ copy ตรงนี้ จากนั้นผมจะขอปิดไปเลยนะครับ อ่า และให้ทุกคนนะครับ มาที่ ดี แอล ซี list นะครับ เลื่อนลงมาครับ อ่า ทำการกดมาที่บรรทัดบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดสุดท้ายคือบรรทัดนี้นะครับ ที่จะต้องอยู่ อ่า เจ้าตัวแพดตัวนี้อยู่ด้านบนแพดตรงนี้ครับ ให้เราทำการกด enter ลงมาครับ แล้วกด Ctrl V หรือคลิกขวาวางก็ได้ครับ อ่า คลิกขวาวางนะครับ paste ครับ อ่า จากนั้นนะครับ ก็จัดนะครับ จัดด้านหน้าแถวเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ โดยการนำเมาส์ไปวางไว้ข้างหน้านะครับ แล้วกด backspace ก็คือปุ่มลบของเรานั่นเอง อ่า จากนั้นนะครับ ทุกคนอย่าลืมกด save นะครับผม เมื่อลงมอดทุกครั้งจะต้องกด save ตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมได้ลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ลงซ้ำ เพราะเดี๋ยวมันจะเด้ง อ่า อ่า แล้วก็ลองเช็คให้ดีๆนะครับ ว่าทุกคนได้ลงไปหรือยัง อ่า จากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการเข้าเกมได้ตามปกติเลยครับ เท่านี้ครับ เป็นการลงมอดเสร็จเรียบร้อยครับ ของมอดเจ้าตัว Reventon นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมและกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ทันข่าวสารต่างๆที่ผมจะได้ลงไว้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับการเล่นเกมมากๆนะครับผมก็กราบสวัสดีครับ